ทำเอาแฟนคลับ FC อบอุ่นในหัวใจไปตามๆกัน เมื่อแม่นุชออกมาโพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้ ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับช่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังคือเก่าเนาะครับผมเนาะต้องบอกว่าเป็นควันหลงหลังวันปิดฤดูกาลเนาะครับผมเนาะในฤดูกาลนี้ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ปิดฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนาะและน่าจะเป็นวงหมอลำสุดท้ายที่ปิดฤดูกาลช้ากว่าเพื่อน ซึ่งหลังจากปิดฤดูกาลเนาะพี่น้องก็มีความเคลื่อนไหวของหลายๆคนนะครับผมเนาะที่ต่างออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวพี่น้องทั้งขอบคุณมาลัยขอบคุณ FC แฟนคลับนะครับผมเนาะขอบคุณทางวงผู้ให้โอกาสบอสโจซ้อนุช ล่าสุดพี่น้องทางซ้อนุช ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวคือกันพี่น้อง ถึงอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะพร้อมลงรูปน้องอุ๋งอิ๋ง กับพวงมาลัย1ล้านบาทบนเวที อาจจะเป็นโพสต์สั้นๆเนาะครับผมเนาะแต่บอกเลยว่าทำเอาแฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยเฮาอบอุ่นหัวใจไปตามๆกันซ้อนุชได้ออกมาโพสต์ถึงลูกสาวว่า ยินดีกับธิดาน้อยของแม่ อุ๋งอิ๋ง ขอบคุณยายไลและพ่อๆแม่ๆทุกๆท่าน นะคะนะครับผมเนาะพร้อมรูปมาลัยล้านอีหล่าน้อยเฮาบนเวทีพี่น้องเป็นข้อความสั้นๆที่ซ้อนุชออกมาเคลื่อนไหวยินดีกับลูกสาว ยินดีกับธิดาน้อยของแม่ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะซึ่งต้องบอกว่าเฮ็ดเอาแฟนคลับ FC ต่างอบอุ่นหัวใจ นี่แหละคำว่าครอบครัวนะครับผมซึ่งก่อนโพสต์นี้พี่น้องทางแม่นุชของอีหล่าน้อยเฮาก็ได้ออกมาโพสต์พี่น้องรูปอีหล่าน้อยเฮากับทางพ่อโจ พร้อมข้อความที่บอกว่า คุณพ่อคุณลูกสู้ทุ่มเทคัก เป็นการโพสต์สั้นๆข้อความสั้นๆแต่บอกได้เลยว่า กินใจนะครับผมเนาะและเราเห็นถึงความฮักความเมตตาความเอ็นดูที่ทาง ซ้อนุชเองทางแม่นุชเองมีต่อลูกสาวมีต่ออีหล่าน้อยเฮาก็ต้องว่าอีหล่าน้อยเฮาสู้ตลอดทั้งฤดูกาลพี่น้องแทบจะไม่ได้มีเวลาพักผ่อนเลยนะครับผมเนาะแทบจะไม่มีวันหยุดเลยพี่น้องวันหยุดอีหล่าน้อยเฮาก็ไปถ่ายรายการมีงานรับเชิญ แล้วในฤดูกาลนี้นะครับผมเนาะอีหล่าน้อยเฮาก็ยังมีถ่ายภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนี่ล่ะพี่น้องแล้วก็ถ่ายรายการถ่ายละครเนาะครับผมเนาะบางครั้งบางงานเนาะครับผมเนาะต้องเดินทาง 500-600 กิโลพี่น้องไปกลับเป็นพันกิโลก็มีเนาะครับผมเนาะนี่ล่ะอีหลาน้อยเฮาใจสู้จริงๆ แล้วยิ่งช่วงเนาะพี่น้องถ่ายภาพยนตร์คายอ้อพี่น้องบอสโจอาจจะต้องเดินสายเนาะครับผมเนาะหรืออยู่ที่กองถ่ายพอถ่ายทำภาพยนตร์เสร็จก็ต้องเดินสายโปรโมทพี่น้อง เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาหน้างานหน้าเวทีสักเท่าไหร่ กะอีหลาน้อยเฮาล่ะพี่น้อง คอยรับแขกเนาะครับผมเนาะคอยต้อนรับ FC แฟนคลับ คอยต้อนรับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานหน้างาน น้องจะเดินทางมาถึงหน้างานก่อนเวลา 3-4 ชั่วโมงเลยเนาะครับผมเนาะเป็นอย่างน้อยน้องจะมาอยู่บูธสินค้าเนาะครับผมเนาะที่สนับสนุนทั้งในฤดูกาลนี้ก็เป็น อร่อยดีเนาะพี่น้องกะทิอร่อยดีแล้วก็ทาง M150 น้องจะมาซอยโปรโมทมา entertain มาถ่ายรูปกับแฟนคลับ FC หน้างานอยู่ตลอด จนต้องว่าเป็นจุดขายจุดเด่นของวงไปแล้วนะครับผมเนาะแฟนคลับ FC ของอีหลาน้อยเฮาเอง แฟนคลับ FC ที่ต้องการ ที่จะมาพบเจอกับอีหลาน้อยเฮาจะรู้เวลาเลยนะครับผมเนาะว่าต้องเดินทางไปก่อนล่วงหน้า เพื่อไปหาลูกสาวเพื่อไปพูดคุยถ่ายรูปซื้อเสื้อขอลายเซ็นกับลูกสาว และในหลาย ๆ งานพี่น้องอีหลาน้อยเฮาจะออกมาขายบัตรขายตั๋วเนาะครับผมเนาะช่วยทางเจ้าภาพก่อนเวลา check sound ก็ถือว่าเป็นจุดขายและเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วเนาะครับผมเนาะสำหรับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่แฟนคลับ FC ต่างรู้ดีว่าเนี่ยเวลาเนี่ยต้องไปก่อนเวลาแล้วงานนี้ต้องไปก่อนเวลาแล้ว เพื่อไปเจอลูกสาว เพื่อจะได้ไปขอถ่ายรูปกับลูกสาว เพื่อจะไปขอจับมือลูกสาว ซึ่งมันกลายเป็นภาพจำและกลายเป็น signature ของหน้างานไปแล้ว จะมีน้อยงานมากนะครับผมเนาะที่อีหลาน้อยเฮาจะเดินทางมาถึงเวทีมาถึงงานช้าด้วยเหตุผลอาจจะมื้อนั้นอาจจะติดถ่ายรายการมื้อนั้นอาจจะติดไลฟ์สดมื้อนั้นอาจจะติดงาน หรือแม้กระทั่งเข้าห้องอัดเนาะครับผมเนาะซึ่งจะมีไม่กี่งานพี่น้องที่อีหลาน้อยเฮาอาจจะเดินทางมาช้า แต่ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆ น้องจะเดินทางมาก่อนล่วงหน้าเป็นเวลา 2-3 ชั่วโมงอยู่แล้วเนาะครับผมเนาะแม้ระยะทางจะอยู่ไกลพี่น้องแต่น้องก็พยายามที่จะเดินทางเนาะครับผมเนาะมาก่อนเวลาอยู่เสมออยู่เป็นประจำ จนกลายเป็นภาพจำของแฟนคลับ FC ซึ่งก็เกิดคำถามในพี่น้องในใจของแฟนคลับ FC ในใจของบ่าวอีสานด้วยกัน ซึ่งบ่าวอีสานเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีคำถามแบบนี้ด้วยกัน อีหล่าเอาพลังมาจากใดลูก อีหล่าเอาแฮงมาจากใดลูก อีหล่าบ่เมื่อยแน่บ่ อีหล่าได้พักผ่อนบ่ลูก เชื่อว่าหลายคนเกิดคำถามนี้คือจั่งบ่าวอีสานอย่างแน่นอน แต่สิ่งที่เราเห็นเนาะครับผมเนาะนั่นก็คือ ความร่าเริงพี่น้องของลูกสาวเฮาของอีหล่าน้อยเฮาพอมาถึงหน้างานกะหาวด้องๆเนาะครับผมเนาะแล่นไปหยอกผู้นั้นผู้นี้แล่นไปกวนผู้นั้นผู้นี้มาถ่ายรูปกับแฟนคลับ FC หน้าเวทีหน้างาน ต้องบอกว่าอีหล่าน้อยเฮาพลังเหลือล้นจริงๆ ถ้าถามว่าน้องเมื่อยบ่เนาะครับผมเนาะก็คือจั่งอีหล่าน้อยเฮาตอบบนเวทีล่ะพี่น้องวันปิดฤดูกาลถ้าถามว่าหล่าเมื่อยบ่มันก็มีเมื่อยมีท้อคือกัน แต่เมื่อหล่ามองเบิ่งหน้าแม่กับหน้าพ่อแล้วสั่วเพิ่นสิเลี้ยงเฮามาได้ส่ำนี้ เพิ่นสิเมื่อยกว่าเฮาขนาดไหน อันนี้คือคำเว้าของอีหล่าน้อยเฮาอีหลีพี่น้องบนเวทีสาวน้อยวันปิดฤดูกาลพี่น้องสามารถย้อนกลับไปฟังได้ ก็ตามที่ทางซ้อนุชหรือแม่นุชของอีหล่าน้อยเฮาได้ออกมาโพสต์เนาะครับผมเนาะธิดาน้อยของแม่พ่อกับลูกเพิ่นสู้คักอีหลี ผมเชื่อว่าแฟนคลับ FC ได้ยินคำนี้ก็ชื่นใจไปนำกันเนาะครับผมเนาะอบอุ่นหัวใจไปนำกัน ส่วนหลังปิดฤดูกาลเนาะครับผมเนาะหลายคนอาจจะมีคำถามว่าอีหล่าน้อยเฮาจะเดินทางไปไหนไหมมีงานอะไรหรือเปล่าเนาะครับผมเนาะก็ตามที่บอสโจเคยเว้าไว้พี่น้องในช่วงนี้อีหล่าน้อยเฮาอาจจะมีการเดินทางเพื่อโปรโมทภาพยนตร์เนาะครับผมเนาะภาพยนตร์เรื่องคายอ้อที่จะเข้าฉายวันที่ 17 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ หลังจากปิดฤดูกาลเนาะครับผมเนาะอีหล่าน้อยเฮาก็น่าจะเดินสายกับทางบอสโจทางพี่ๆทีมงานนักแสดงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเพื่อโปรโมทหนังเช่นกันนะครับผมเนาะครับพี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดอีหล่าน้อยเฮาสู้มาตลอดทั้งฤดูกาลแม่นุชเนาะครับผมเนาะที่ให้กำลังใจลูกสาวเห็นความพยายามเห็นความสู้แล้วพี่น้องของทางอีหล่าน้อยเฮาแล้วก็ทางบอสโจนะครับผมที่ได้ออกมาโพสต์ชื่นชมอีหล่าน้อยเฮาและด้วยความเป็นแม่เนาะครับผมเนาะทางซ้อนุชเองก็ได้ออกมาโพสต์ขอบคุณพ่อกานต์ชัยนั่นล่ะที่ไลฟ์สดหามาลัยให้ลูกสาว จนเป็นมาลัยล้านในวันปิดฤดูกาลที่ผ่านมาครับพี่น้องมีความคิดเห็นว่าใดสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมเนาะการคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งบ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม